ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ กลับมาพบกันในวันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่กันใน Home Sweet Home Survive นะครับ มาวันนี้นะฮะ อุตส่าห์เก็บแต้มได้ถึง สองพัน แต้มนะครับ สองพัน เหรียญนะฮะ ก็อยากจะใช้หน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้มี perk ที่อยากจะซื้อมากๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า perk ที่ผมจะซื้อในวันนี้นะฮะ ที่อุตส่าห์เก็บเงินมาตั้งถึง สองพัน เหรียญเนี่ย เป็น perk อะไรนะครับ <coughs> จริงๆเพื่อนๆก็น่าจะพอที่จะเดาได้แล้วนะ เพราะว่า perk ที่ใช้ถึง สองพัน เหรียญเนี่ยก็มีอยู่ สอง perk ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Sturdy นะฮะ แล้วก็ Super Hero Landing ครับ และแน่นอนนะฮะว่า perk ที่ผมจะซื้อในวันนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ ต้องเป็น Super Hero Landing แน่ๆนะครับ เพราะว่า Sturdy Level ยังไม่ถึงนะ <laughs> ซื้อไม่ได้นะครับ โอเคครับ <coughs> เจ้า perk Super Hero Landing ที่จะซื้อในวันนี้มีความสามารถอะไรนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่น Dead by Daylight มา ถ้าบอกว่านี่คือ Balance Landing ก็น่าจะอ๋อกันเลยนะครับ ถูกต้องครับวันนี้ perk นี้มีความสามารถที่จะทำให้เราเนี่ย เวลาโดดลงมาจากชั้นสองนะครับ เราจะไม่เจ็บนั่นเองนะฮะ ก็ต้องบอกเลยนะ ว่าน่าสนใจไม่ใช่ร้อยเลยนะ เพราะว่าเกมนี้อย่าลืมนะครับ เวลาที่เราโดดจากชั้นสองเนี่ย นอกจากที่เราจะมี delay นะครับ เรายังเสียเลือดด้วยนะฮะ เพื่อนๆหลายคนน่าจะเจอเหมือนผมนะ นั่นก็คือเวลาที่โดดลงมาจากชั้นสองนะครับ ตายครับ <laughs> บังเอิญเลือดเหลือน้อยนะฮะ มีตายก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย perk นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น perk ที่น่าสนใจอีก perk หนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่รอช้าแล้วนะฮะ กดซื้อเลยนะครับ <laughs> confirm ครับ Buy Success นะฮะ confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เจ้า perk Super Hero Landing มาใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้นะครับจะขอเล่นเป็นพี่ยามแล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ perk Hero Landing ให้กับพี่ยามของเรานะครับ นี่นะฮะซื้อมาแล้วนะครับ กด select เลยนะครับ ใส่ไปแล้วนะ perk Hero Landing นะครับ ส่วนอีก perk หนึ่งแน่นอนนะ <laughs> ขอเป็น perk safe safe หน่อยนะครับ นั่นก็คือเอ่อ perk stun ตู้นะครับ เป็น perk ที่สองนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาลอง Hero Landing กันนะครับ ว่ามันจะ work ขนาดไหนนะฮะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปหาห้องกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ลอง perk กันนะฮะ ไปครับเพื่อนๆ ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่านะครับ Hero Landing นะ มา ความสามารถของพี่ยามนะครับทุกตัวละครมีความสามารถที่แตกต่างกันนะ ของพี่ยามเนี่ยน่าจะเป็นความสามารถที่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ความสามารถเดียวกับ The White นะ <laughs> ก็คือเห็นออร่าของเพื่อนครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ เพื่อนทำอะไรที่ไหนยังไงเราเห็นหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าจุกผีไปหาเพื่อนนะ <laughs> ไม่ควรทำนะ เล่น Dead by Daylight บ่อยนะ จุกผีไปหาเพื่อนตลอดนะครับ เล่น The White นะครับ จุกไม่เก่งไง พอจุกไม่เก่งทำไงครับ ให้เพื่อนจุกแทนนะฮะ ลากผีไปหาเพื่อนนะ <laughs> มาครับ อ่า เราไปหาไอเทมมาใช้ก่อนนะ นอกจากความสามารถของพี่ยามจะเห็นออร่าเพื่อนแล้วอ่ะ อ่า พี่ยามเป้ของเรานะครับ อ่า ค่า stat ก็ยังดีด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเป็นมือใหม่อ่ะ หรือว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มเล่น Home Sweet Home นะครับ Survive ผมแนะนำให้เลือกพี่ยามเป้นะครับ เพราะว่าเล่นง่ายนะฮะ คือเลือดแกเยอะ
เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน ก็คือเลือดพี่ยามเป้อ่ะ แกจะเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะโดนฟันได้หลายทีนะครับ เราถึงจะตายนะ และที่สำคัญเนี่ย ค่า stamina ของพี่ยามเป้แกโอ้โหเต็ม max เลยนะ เท่าสาวเจนเลยนะครับ นั่นก็คือสี่นั่นเองครับ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มาถึงก็เจอเลย แปะยันครับ นี่ว่าไงจ๊ะ <laughs> มีการย่อใส่นะครับ ไม่เอาครับ เราไม่ เราไม่ยั่วเขาดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราจะเป็นเหยื่อรายต่อไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณจะอะไรกับผมขนาดนี้ หนีก่อน หนีก่อน โอเค จุกก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น เจอกันเร็วขนาดนี้นะฮะ พังประตูไหม ไม่พังนะครับ ถ้าไม่พังผมยังไม่ออกเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยโด ผมไม่คิดว่าเขาจะออกมาทางด้านนู้น เดี๋ยวก่อน <laughs> จุกผ่านอ่ะอ่ะ อ่ะปิดประตูอ่ะเปิดประตูอ่ะปิดอ่ะเปิดอ่ะปิด เปิด <laughs> ปิดประตู เปิด เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อน เราจะจุกกันด้วยประประตูบานเดียวไม่ได้นะ โอ้โอ้เดี๋ยวก่อน <laughs> เอาตาย <laughs> ผมเล่นอะไรของผมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมกำลังงงอยู่ เดี๋ยว <laughs> ผมจะมาลอง balance landing ไม่ใช่เหรอ เอ้ยไม่ใช่ผมจะมาลอง hero landing ไม่ใช่เหรอเนี่ย โอเคได้ห้องแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอแก้ตัวอีกตาหนึ่งนะครับ ตาที่แล้วนะฮะ เล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ตายอย่างไวนะ ตายคนแรกด้วยนะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ ตาที่สองเดี๋ยวไปลอง hero landing กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้สำเร็จนะ หนีผีให้สำเร็จด้วย hero landing กันนะครับ ตานี้ต้องทำให้ได้นะ ตาที่แล้วคือเล่นอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ตาที่แล้วเล่นกับประตูอะไม่ได้ไม่ได้ใช้ hero landing สักทีนะ เห็นประตูไม่ได้นะ วิ่งเข้าวิ่งออกนะ <laughs> โอเคมา ตานี้ขอแก้มือนะครับเพื่อนๆ จะไม่ตายไวนะ โอเคมา อ๋อ เพื่อนเราเปิดหีบแล้วนะครับ อ่า มาถึงลองเลยดีไหมฮะ hero landing นะครับ นี่นะครับ มีรูนะครับ โดดลงเลยนะครับอาจารย์นี่เป็นไงฮะ ไม่เสียเลือดนะครับ แต่ว่ามี cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อ่า ใช้กันอย่างระมัดระวังนะครับ <laughs> แล้วทำไมผมใช้อย่างไม่ระมัดระวัง อยากจะลองไง sample ให้เพื่อนๆดู โอเค อ่า เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดของจากหีบได้อะก็พยายามนะครับ เอาออกมาวางไว้นอกหีบนะฮะ เพื่อที่เวลาที่หีบมัน อ่า เวลาที่หีบมัน refresh item อีกรอบนึงเนี่ย ไอเทม ไอเทมที่เปิดตอนแรกจะได้ไม่หายไปนะครับ เอาออกมาวางให้หมดเลยนะครับ โอเค มาแล้ว เข้ามาแล้ว โอ้โห ทุบแหลกเลยนะครับ น้องเบลเรานะฮะ วิ่งสวนอะจ้อ <laughs> วิชานินจา <laughs> เขาไม่เห็นเรานะ ก็ใช้ได้นะครับ เพื่อนๆเอาไปใช้กันได้นะฮะ วิชาวิ่งสวน <laughs> เขาจะไม่เห็นเรา จริงๆอาจจะแบบเป็นจังหวะที่วิ่งสวนกันพอดีนะ แล้วมันมองไม่ทันนะครับ ก็เอามุกนี้พอไปใช้ได้อยู่นะ แต่อย่าใช้บ่อยเลยเดี๋ยวเขาจับได้ ผูกสายสิญจน์ก่อนนะครับ วางกับดักไว้นะฮะ มีไอเทมมะ โอเคครับ mark ไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เวลาเราสามารถกด spacebar ได้นะครับ เวลาเจอแท่นพิธีนะ ก็ mark ให้เพื่อนรู้เลยนะ ว่ามีแท่นพิธีอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ mark กับอย่างอื่นได้เหมือนกันนะ พวกหีบพวกอะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะ mark ได้นะครับเนี่ยฮะ อุ้ยอุ้ยผีมาเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเบลใจเย็น โอ้โห ลากมาให้เพื่อนด้วยนะ ติมน่าจะด่านะ <laughs> จะโดนติมด่าไหมเนี่ย โอเคครับ รอให้เพื่อนครับ เฮ้ย เขาไม่สนใจเราเลยอ่ะ Hello Hello อยู่นี่ โอ้ยเขาตามติมนะ โอเค งั้นเดี๋ยวจังหวะนี้นี่เปิดไอเทมให้เพื่อนก่อน เอา <laughs> ก็ตอนแรกบอกไม่เอาไง ไหน ทำไมอยู่กลับมา เอาไปไหนแล้วครับ อ้าวนี่ มุดท่อครับ มุดท่อครับ อ่า เขาต้องมาห้องนี้อยู่แล้วล่ะ อึ๊บ หนีก่อน อุ้ย เปิดเกาะทุบเลยนะฮะ โอ้โห คนนี้เขาโหดนะครับเนี่ย โอ้โห ทุบแหลกเลยโต ใจเย็น ผมไม่กล้าเล่นเปิดปิดประตูแล้วนะ กลัวตาย ตาที่แล้วนี่ เล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เปิดหีบก่อน พยายามที่จะหาไอเทมมา drop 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 ไว้นะครับ เวลาที่หนีผีเนี่ยก็จะได้หนีได้ง่ายนะฮะ เพราะว่ามีไอเทมให้เราใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แท่นพิธีมีอันเดียวเองนะที่สามารถปั่นไฟได้ ปั่นไฟได้ <laughs> ที่ทำพิธีได้สิ เล่น Dead by Daylight จนชินเนี่ย <laughs> จะปั่นไฟให้ได้ตลอดเลยนะ โอเคมีตะปูอยู่ตรงเก้าเมตรนะครับ ไปเอาตะปู โอ้ เบลตามเพื่อนไปแล้วนะ โอเคเขามาวางแล้วเราต้องหาของเพิ่มอ่ะ อ่าห้องนั้น โอ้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  หลบตู้ก่อน เขาตามใครอ่ะหายไปแล้ว เขาตามเบลเอ้ยไม่ใช่เอ้ยพูดผิดเบลตามเจนปะโอเคนี่ไง ต้องไป activate พวกแท่นพิธีให้ปั่นปั่นไฟได้ก่อนนะ โอเคได้แล้วครับ อ่า เอ้ยแต่จริงๆแล้วไปตรงนั้นก็ได้นะเพราะว่าเพื่อนมีตะปูแล้วไง แต่ตรงนี้มีแท่นพิธีไหมไม่มี อ่าห้องนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีไม่มี อ่าอันนี้ต้องการตะปูโอเค ตรงนั้นน่ะมีที่เพื่อน mark ไว้อะ เฮ้ยเพื่อนตาย แย่แล้วแย่แล้ว โอเคนี่ไง activate เพื่อนเราเป็นเจนนะครับอ่า ความสามารถเจนก็คือชุบชีวิตตัวเองได้นะถึงถึงถ้าเกิดเราไปเอาวิญญาณเขาชุบไม่ทันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะชุบตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นโอเคไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปหาอีกแท่นหนึ่งดีกว่า ผมต้องไป activate อีกแท่นหนึ่ง activate ให้มันแบบว่า เอ่อให้แท่นพิธีมันโอ้ โอเค เอ่อเวลาที่ ผีโดนสายสิญจน์น่ะ เราจะมองเห็นออร่าด้วยนะฮะนั่นคือข้อดีเลยนะ เฮ้ยผมลืมแล้วมันมีกล่องอยู่แถวนี้ปะ เพื่อนเปิดไปแล้วอ๋อโอเค ขาดตะปูสองนะ ไม่เป็นไรเจนเกิดใหม่ได้นะน่าจะได้อยู่ อุ้ย ทำไมหยิบไปแล้วไม่ติดมือล่ะ โอเค ลงไปชั้นล่างก่อนเลย ไม่เสียเลือดนะครับ balance เอ้ยไม่ใช่จะ balance landing ตลอดอ่า hero landing เราไปเอาดวงวิญญาณเจนไม่ทันแล้วอะแต่เจนเขาเกิดเองได้นะ อ๋อโอเคเพื่อนหยิบไปแล้วโอเคผมเจอตะปูแล้วอยู่นี่ มา ไปปักก่อน activate แท่นพิธีที่ไกลที่สุดแล้วกัน ผีจะได้เดินยากนะครับ ทำให้หลายๆแท่นมันห่างๆกันหน่อย โอเคผมไปแท่นนั้นแหละ จะได้ไกลๆกันหน่อย มาเอาเครื่องนี้แหละ ขอมีอาวุธติดตัวหน่อยนะ ปั่นไฟแบบนี้เสียวนะครับ ไม่มีอะไรเลย มาครับ ช่วยกันปั่นไฟครับ โอเค cooldown herolanding เราได้แล้วนะโหแต่หกสิบวิก็อ่ะจริงๆก็นานอยู่เหมือนกันนะ น่าจะเหลือสักสี่สิบวิกำลังดีนะครับ โอเค ได้เครื่องนึง เสร็จครับ เสร็จ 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 เรียบร้อยนะฮะ เสร็จหนึ่งเครื่องนะครับ แต่จริงๆแล้วกะเอ่ออะไรนะ โฮมสวีทโฮม เขายังไม่มีถีบเครื่องปั่นไฟไง <laughs> ไม่มีถีบแท่นพิธี เอ้ยเอ้ยผีมา ผีมา เอ่อ โอเค หาวุธก่อนนะครับ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า อ๋อเขาไม่ตามผมแล้วนะ ตามปะทำไมไม่ตามอ่ะ เขาค้างอ่ะ ทำไมอยู่เขาค้างอะครับ เฮ้ย เอ้ย คืออะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน มีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอเค ยัน ทำไมเมื่อกี้เขาไม่ขยับอ่ะ ผมงงอ่ะ ทำไมอยู่เขาหยุดขยับอ่ะ อันนี้คือมุกเหรอ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่า ผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์มันในนี่ไง เซิร์ฟเวอร์มันพังไง ไอ้เซิร์ฟเวอร์มัน down หรือค้างกันหรือเปล่า ไม่นะ เมื่อกี้ไม่ได้ค้างนะ โอเค โอเค อ่า คนละเครื่องมา เอ้ย ต้องไปชุบอ่ะ เขาตามติมว่ะ มา ผมต้อง balance landing เอ้ย ไม่ใช่ hero landing นี่ ไม่เสียเลือด นี่ไปชุบ รับโทรศัพท์ก่อน <laughs> เอ้ยเอ้ย ตามผมว่ะ เขาตามผมว่ะ โอ้ย โดนแล้วจ้า โอเค มีประตูเปิดที่นึง regen ครับ ให้ทันก่อนนะ ทันปะโอ้โห เขาไม่รู้ว่าผมอยู่ในตู้เนาะ เขาน่าจะเฝ้าวิญญาณติมปะเนี่ย โอเค ผมต้องชุบติมให้ได้นะ มา เพราะว่าตอนนี้ปั่นไฟเสร็จแล้ว เราต้อง ทันทันทันเถอะทันเถอะทันเถอะ please โอเคทันทันทัน โอเคติมรอดแล้วติมรอดแล้วช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวผมหาอาวุธก่อน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่คุณได้อยู่ โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้แล้ว อาวุธอยู่ไหนโอ้โห item เกลี้ยงเลยแถวนี้ item เกลี้ยงเลยอะ ผมต้องเปิด หา item ก่อนโอเค ขอ item เถอะจะได้ไปช่วย โอ้ยตามผมแล้ว ข้างบนมี item เหลือไหม เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ติมต้องหาเข็มฉีดยาก่อนนะ เพราะว่าเขาบาดเจ็บอยู่อะ เฮ้ยเขาไล่ติมบ้าต้องไปช่วยติมแล้ว เฮ้ยเอา stun ก่อนเอา stun ก่อนไปช่วยติมก่อน เอาอยู่ชั้นล่างเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนอะ เราเห็นออร่าเพื่อนนะครับ เล่นเป็นพี่ยามเราจะเห็นออร่าเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเจอผีเราน่าจะเราน่าจะรู้นะว่าเขาอยู่ไหนกัน ผมต้องไม่วิ่งอะ ฟันนี่ มาสู้กัน โอ้ยโดนจนได้ อาวุธอาวุธ โอ้โอ้ ผมต้องโดดลงก่อนโดดอึ๊บไม่เสียเลือดนะ โอ้ย ใจเย็นเย็นไปไหนอะ หายไปแล้วไปกรุ๊ปกับเพื่อนก่อนครับพี่ยามจะเห็นออร่าเพื่อน ทำให้เรากรุ๊ปกับเพื่อนง่ายนะ โอ้ยเปิดเกาะตายแล้วผม ตาย <laughs> ตายแล้วเขาเปิดเกาะคุณไม่รอด โอ้ โอเคครับเพิ่งตายครั้งแรกเพื่อนยังชุบได้อยู่ เหลือเวลาแปดวินะฮะจะฆ่าผีได้หรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้ยพี่ยาม โอ้ตายสองเหลือติมคนเดียว ถ้าเบล warp มานี่คือชุบไม่ได้แล้วนะ ถ้าถ้าเบลเขา warp มานะฮะไม่มีโอกาสชุบแล้วนะครับ ทันปะสักคนก็ยังดีนะเหลือสอง ทันไหมทันไหม มันได้ยินเสียงเบลอะทัน เฮ้ยทัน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 โอเคเดี๋ยวผมรีบไปชุบอีกคนนึงให้ อ๋อเข็มเข็มเข็มเอาเข็มก่อน มาขอเข็มฉีดยา เฮ้ยผม <laughs> ผมกดหยิบเข็มไม่ใช่เหรอ มามามา โอเคไม่เป็นไรแลกกันได้ทีนึง มาของแรงเลยครับ ผมขอใส่ของแรงเลยนะ สู้ตายแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ได้ต้องชกจากระยะไกลระยะประชิด ระยะประชิดไม่ได้ โอ้ยผมตายแน่ว่ะ Balance landing เฮ้ยลงดิลงไม่ลง <laughs> ทำไมไม่ลงอ่ะทำไมยืนอยู่ปากหลุมอ่ะ เดี๋ยว ผมว่าผมโดดลงไปแล้วอ่ะ <laughs> ทำไมยืนอยู่ปากหลุมอ่ะ เออทำไมผมยืนอยู่ปากหลุมอ่ะ <laughs> มันต้องโดดลงไปป่ะ โอเคโอเค เพื่อนสำเร็จนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนฆ่าเบลได้นะครับ คือเมื่อกี้ผมโดดลงไปไม่ได้อะมันติดปากหลุมอะแต่ไม่เป็นไรนะยังก็สำเร็จนะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าได้ลองไปแล้วนะครับ กับ Hero Landing นะฮะ ซึ่งชอบติดเรียก Balance Landing ตลอดเลย เล่น Dead by Daylight เล่น Dead by Daylight บ่อยเกินไปนะ ก็จะติดเรียกเป็น Balance Landing นะครับ แต่ว่านี่คือ perk Hero Landing นะครับ โดดลงมาจากชั้น สอง แล้วเราจะไม่เจ็บนะฮะ ไม่เสียเลือดนั่นเองนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆ ใช้ สองพัน เหรียญในการปลดล็อกนะครับ ส่วนยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใน Home Sweet Home Survive ครับ วันนี้สวัสดีครับ